ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้รายการอภิธรรมนำสุขก็ได้มาพบกับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายตามปกติเช่นเคยนะ ทุกวันในเวลาเดียวกันนี้เราก็จะได้ฟัง เรื่องของพระปรมัตถธรรม เกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาเรื่องสภาพความจริงของเรื่องรูปเรื่องนาม ถ้าเราศึกษาเรื่องรูปเรื่องนามตามความเป็นจริงนะจะทำให้เราไม่หลงกายว่าเป็นเรา แล้วก็ไม่หลงจิตว่าเป็นเรา ไอ้คำว่าเราตัวนี้แหละญาติโยมมันเกิดจากตัวอุปาทาน อุปาทานคือตัวสภาพที่เข้าไปยึดไปถือ ตัวเข้าไปยึดถือกาย ก็ดีไปยึดถือจิตก็ดี ว่ากายก็ดีจิตก็ดีนะมันเป็นตัวเรา คำว่าเราเนี่ยภาษาบาลีท่านเรียกว่าอัตตา อัตตาตัวนี้แปลว่าตน ตนนั้นมีอยู่สองส่วน ส่วนกายกับส่วนใจ ส่วนกายท่านเรียกว่ารูปนะส่วนความรู้สึกนึกคิดทางด้านจิตใจ เขาเรียกว่านาม ถ้าเราศึกษาให้รู้สภาพความจริงแล้วเห็นกายเป็นรูปเห็นจิตเป็นนาม นั่นเขาเรียกว่ารู้สภาพธรรมคือความจริง ไม่หลงกายว่าเป็นเรา ไม่หลงจิตว่าเป็นเรา แต่ถ้าเราไม่ได้ศึกษาพระธรรมคำสอน ไม่ได้สดับธรรมของบัณฑิต เราก็เข้าใจผิดคิดว่ากายก็ดีคิดว่าใจก็ดีมันเป็นเราทั้งนั้นแหละญาติโยม นี่ที่ ความรู้สึกนึกคิดเนี่ย ตามที่จริงความรู้สึกนึกคิดนั้นเป็นนามธรรมชนิดหนึ่ง มันเกิดขึ้นเพราะได้เหตุปัจจัย ความพอใจนี้เขาเรียกว่าโลภะ ความไม่พอใจเขาเรียกว่าโทสะ แต่เวลาพอใจเราชอบนะ เราชอบเวลาพอใจ เวลาไม่ชอบใจเนี่ยเราไม่ชอบ ว่าความชอบมันเกิดขึ้นจากอะไรก็เกิดขึ้นจากกามคุณ ตาเห็นรูปเนี่ยญาติโยม ตาเห็นรูป ไอ้ที่เห็นน่ะมันเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย ตัวเห็นคือตัวอะไร หนึ่งต้องมีรูปารมณ์รูปที่เห็นทางตาเนี่ยเขาเรียกว่ารูปารมณ์ เมื่อมีรูปรูปคือสีมากระทบกับประสาทตา ประสาทตาเมื่อกระทบกับรูป มันก็เป็นเหตุทำให้เกิดวิญญาณ ไปสัมผัสกับสิ่งที่กระทบกัน สิ่งที่กระทบกันทางตาก็เรียกว่าเกิดผัสสะ สิ่งที่รู้ทางตาก็เรียกว่าจักขุวิญญาณไม่ใช่เรานะมันเป็นสภาพธรรมที่เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย การเห็นไม่ใช่เราเห็น การรู้เห็นนั้นเป็นเรื่องของจักขุวิญญาณเป็นวิญญาณ แต่เราไปยึดการเห็นที่ไรว่าเป็นเราเห็น เวลาเห็นแล้วเราชอบใจ ว่าเราชอบใจความชอบใจไม่ใช่เห็น แต่ความชอบใจไปเห็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นว่าเป็นเราเห็น นี่เราจึงชอบใจความชอบใจตัวนี้คือโลภะ แต่เราไปดูความชอบใจว่าเป็นเราใช่ไหมญาติโยมมันก็เลย ยึดผิด การยึดผิดมันก็ทำให้เรานั้นเป็นทุกข์ เป็นทุกข์ถ้าเราไม่ได้สิ่งที่เราเห็น เราก็ขวนขวายทะเยอทะยาน นี่ทุกข์ในการแสวงหา มีการแสวงหาเป็นมูลเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ แต่สมมติว่าถ้าเราได้สิ่งที่เราเห็น ไม่ใช่ว่าเราจะเป็นสุขนะ ถ้าเราได้สิ่งที่เราสมหวัง มันมีทุกข์เหมือนกันทุกข์ในการบริหารรักษา รักษาว่าทำไมสิ่งนี้มันจะอยู่กับเราได้เป็นเวลานานๆนี่ คือเราไม่เข้าใจสภาพความจริง เราก็เลย ทำยังไงสิ่งนี้จึงจะเป็นอย่างนี้ไม่เป็นอย่างนั้น คือทุกข์ในการบริหารที่จะต้องรักษาเยียวยามัน แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่เป็นไปตามสมหวังมาวิบัติพลัดพรากตอนนี้ละโยม มันก็ทุกข์อีกแล้วนี่คือตัวโลภะตัวเดียวนะญาติโยมนะ ถ้าเราไปดูตัวอารมณ์เราจะไม่เห็นจิต แต่ถ้าเรามาดูจิตแล้วมันเป็นนามธรรมชนิดหนึ่ง โลภะเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วมีความปรารถนาต้องการ ปรารถนาอยากได้อารมณ์สิ่งที่ สมหวังหรือสมปรารถนา มันเป็นธรรมดานะไม่ใช่ว่า จะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้หรอกมันเป็นธรรมดาของจิต โลภะเนี่ยธรรมชาติที่ต้องการปรารถนาอยากได้กามคุณอารมณ์ นี่พูดถึงรูปนะรูปเนี่ยสำนวนพระปรมัตถธรรมแต่ถ้าพูดถึงสำนวนพระสูตรคำว่ารูปก็คือถ้าเป็นชายก็อยากได้แฟนสวยๆถ้าเป็นผู้หญิงก็อยากได้แฟนหล่อๆเอาอย่างนั้นญาติโยม ถ้าเป็นทางเสียงล่ะ อยากฟังเสียงเพราะๆเห็นไหมทางหู ทางถ้าได้ฟังเสียงที่ไม่ถูกใจเราก็ไม่เพราะเราก็ไม่ชอบไม่ชอบคือตัวโทสะ ไอ้ตัวโทสะนั้นมันเป็นนามธรรมแต่เวลาไม่ชอบทีไรมันเป็นเราทุกทีแม้ทำไมทำให้เราเห็นหน้าอยู่บ่อยครั้งอ้าว ถ้าเราถูกใจก็ปล่อยให้กิเลสตัวนี้มันเผา หล่นจิตใจของเรา ทำยังไงเราจะให้สิ่งนี้มันอยู่กับเราไปนานๆแล้วถ้ามันมีตัวเราเข้าไปเกาะไปยึดและสิ่งที่จะต้องตามมาก็คือความทุกข์ ทุกข์ตัวนี้คือทุกข์เกิดขึ้นจากตัวอุปาทาน อุปาทานเข้าไปยึดไปเกาะเข้าไปยึดว่ากายเป็นเรา เข้าไปยึดจิตว่าเป็นเรา อันที่จริงกายเขาเรียกว่ารูปนะความรู้สึกนึกคิดทางด้านจิตใจนี่เขาเรียกว่านาม เห็นกายเป็นรูปเห็นจิตเป็นนาม มันก็เลยถอนคำว่าเราออกไป อัตตาแปลว่าตนตนมีสองส่วนส่วนกายกับส่วนใจ ส่วนร่างกายเขาเรียกว่ารูปนะส่วนจิตใจเรียกว่านาม เห็นสภาพความจริงนี่แหละญาติโยมเขาเรียกว่าปรมัตถธรรม คือสิ่งที่เป็นของจริงณสัตโตไม่ใช่สัตว์ณปุริโสไม่ใช่ชายณอิทธิไม่ใช่หญิง แล้วมันเป็นอะไรก็เป็นรูปเป็นนามกายเป็นรูปจิตเป็นนาม ถ้าเราเห็นกายเป็นรูปเห็นจิตเป็นนามเวลาเดินมันก็เป็นกายเดินไม่ใช่เราเดิน เดินเป็นทุกข์คือกายทุกข์ไม่ใช่เราทุกข์เห็นไหมมันถอนแล้ว คำสอนในทางพระพุทธศาสนาท่านเรียกว่านิยานิกธรรม มันถอนทุกข์ ความอัศจรรย์ของพระธรรมคำสอนว่าผู้ปฏิบัติย่อมได้รับผลตามสมควรแก่การปฏิบัติก็คือมันคลายทุกข์ถอนทุกข์ คนที่ไม่เข้าใจมันก็ เป็นทุกข์ซะแล้ว คนไม่มีแฟนก็ทุกข์ คนมีก็ทุกข์ มีแล้วไม่สมหวังก็ทุกข์ มันเป็นเรื่องของอุปาทานเข้าไปยึด แต่เราไปยึดว่าอุปาทานนั้นเป็นเรา คนที่เป็นทุกข์ไม่ใช่ใครก็คือเรา เราไปยึดว่าไอ้ความที่เราไปผูกพันว่าสิ่งที่เราพลัดพรากอันเป็นตัวตระกูลของโทสะเนี่ย มันเป็นเหตุทำให้เกิดทุกข์การเห็นธรรมะก็คือเห็นธรรมชาติของนามธรรมที่มันกำลังเป็นไป เห็นความพอใจเกิดขึ้นอ๋อความพอใจเกิดขึ้นมันเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเราไม่ชอบใจไม่พอใจเกิดอ๋อเนี่ยมันเป็นโทสะเป็นนามธรรมชนิดหนึ่ง มันเกิดขึ้นเพราะได้เหตุปัจจัยมันจึงเกิด การรู้สภาพความจริง การรู้ปรมัตถธรรมก็คือมารู้หน้าที่ของนามธรรมเนี่ยมันกำลังเป็นไป ไม่ใช่เรา แต่ถ้าโมหะเกิดขึ้นเมื่อไรแล้วเห็นไหมญาติโยมที่พูดให้ฟังมาเนี่ยคือตัวโมหะ ความพอใจเราไปยึด ไปหลงความพอใจว่าเป็นเรานี่หลงแล้วเขาเรียกว่าอวิชชาคือความไม่รู้ ความพอใจนั่นคือโลภะแต่เราไปหลงความพอใจว่าเป็นเราแม่ เราได้เห็นคนที่เราปรารถนาอยากจะพบจริงๆและเราก็ได้เห็นสมปรารถนา เราโยม เราไปเห็นสิ่งที่เราต้องการปรารถนาคือโลภะนะ ถ้าเราไปดูนามธรรมอย่าไปดูอารมณ์นะถ้าไปดูรูปที่เราต้องการอยากจะดูอยากจะเห็น มันก็ไม่ใช่โลภะแต่ถ้าเราดูความพอใจ ไปพอใจว่าเราเห็นเนี่ยไปคือโมหะเนี่ยมันเป็นหลงความพอใจว่าเป็นเรา ถ้ามันเป็นเราเมื่อใดแล้วเราไม่เห็นเราก็ทุกข์อีกใช่ไหม ตัวอุปาทานเข้าไปยึดจิตนี่ว่าเป็นเราวิญญาณูปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่น มันเป็นอะไรมันก็เป็นทุกข์ ที่เราสวดมนต์ทำวัดเช้าท่านสรุปไปว่าสังขิตเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา โดยสรุปแล้วขันธ์ห้านี้เป็นทุกข์ สรุปแล้วขันธ์ห้านี้เป็นตัวทุกข์ การประพฤติธรรมการปฏิบัติธรรมเป็นการพัฒนาจิตใจ ให้มันไวต่อการรับรู้หลงลืมไม่เป็นไรหรอกนะ หลงลืมไม่เป็นไรแต่ให้มีสติตามดูรู้ทัน การประพฤติธรรมก็คือ การทำกุศลให้เกิดขึ้นคือไปรู้ทันนั่นเอง ว่าความพอใจตัวโลภะตัวเดียวเนี่ยเป็นปัจจัยแห่งความพ้นทุกข์ได้ พ้นทุกข์อะไรพ้นทุกข์อุปาทาน ถามว่าคนเข้าใจธรรมะแล้วไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายใช่ไหมไม่ได้พูดอย่างนั้น คนรู้ธรรมะแล้วเขาเรียกว่าเข้าใจธรรมชาติของนามธรรม ไม่ได้หลงผิดคิดว่านามธรรมนั้นมันเป็นเรา เนี่ยขอประทานอภัยเถอะญาติโยม ญาติโยมแต่งงานแล้วไม่ถูกใจกับแฟนทุกข์ใจ ถามว่าที่เป็นทุกข์ใจก็เพราะอะไรเพราะเราไปยึดว่า เขาน่ะมันนอกใจเรา โมหะนะโยม โทสะน่ะจริงๆมันเป็นนามธรรมแต่เราไปเห็นความไม่พอใจว่าเป็นเราแล้วเราก็ไปยึดว่าเขาทำเราได้ เขาตีตัวจากเราเขาทำให้เราเป็นทุกข์ เห็นไหมโมหะตัวนี้โยมมันไปยึดโทสะว่าเป็นเรา อันที่จริงนะโทสะมันเกิดขึ้นแก่ใครธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้นโยม ปัทุสร้ายจิตใจแปลว่าปฏิฆะแปลว่ากระทบอารมณ์ ไม่ถูกใจ ไม่พอใจนั่นน่ะคือตัวโทสะ โมหะไปยึดความไม่พอใจว่าเป็นเราไม่พอใจ ไม่ชอบไม่อยากเห็นไม่อยากฟังไม่อยากรู้เรื่อง นี่คือโทสะ การเข้าถึงธรรมการรู้ธรรมแม้ตัวสติ สติเกิดก็ให้ระลึกรู้ว่าสตินี้มันก็บังคับบัญชาไม่ได้ เวลาสติเกิดอปิลาปนสติท่านบอกว่ามีความไม่หลงลืมเป็นกิจนี่หน้าที่ของสตินะ หน้าที่ของสตินั้นมีความไม่หลงลืมเป็นกิจ มันเกิดขึ้นแก่พระก็ไม่หลงลืม เกิดขึ้นแก่โยมก็ไม่หลงลืม การเข้าใจธรรมะเห็นกายเป็นรูป ยืนก็เป็นรูปไม่ใช่เรายืน ยืนเป็นทุกข์มันเป็นรูปเป็นทุกข์ไม่ใช่เราทุกข์เนี่ยปัญญาเกิดขึ้นมามันจะขยายความเขาเรียกว่าวิชาแปลว่ารู้ พระพุทธเจ้าสอนว่าทุกขังปริญเยยะทุกข์เนี่ยเป็นธรรมที่ควรกำหนดรู้ อย่างรูปนามขันธ์ห้ามันเป็นธรรมที่ควรกำหนดรู้ไม่ใช่เป็นธรรมที่ควรละ แต่ธรรมที่ควรละก็คือโลภะโทสะโมหะนี่แหละ มันเป็นธรรมที่ควรละไม่ใช่เป็นธรรมที่ควรเจริญเพราะมันทำให้จิตใจของเราเศร้าหมอง เห็นธรรมะก็คือเห็นสภาพสิ่งที่มันมีมันเป็น อย่าไปหลงนะไปหลง ถ้าเราไปหลงแล้วมันก็ไปไหนไม่ได้แล้วที่พูดอย่างนี้จุดประสงค์เพื่อจะให้เข้าใจว่าการที่จะเข้าถึงโลกุตตรธรรม จิตมันต้องเห็นโทษเห็นภัยในรูปในนาม เมื่อเห็นโทษเห็นภัยว่ารูปนามมันไม่เที่ยงเนืองๆโลภะมันก็ไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เกิดขึ้นใหม่พอใจใหม่ก็ดับไปอีกมันได้เหตุปัจจัยมันก็เกิด โทสะมันก็เกิดล่ำไป โทสะที่เกิดแล้วมันก็ดับไปโทสะใหม่ได้เหตุปัจจัยมันก็เกิดอีก แม้ความหลงก็เหมือนกันยึดกายว่าเป็นเรา ยืนก็เป็นเรายืนเดินก็เป็นเราเดินนั่งก็เป็นเรานั่งนอนก็เป็นเรานอน เวลาเป็นทุกข์ล่ะเราทุกข์เห็นไหมโยมเป็นทั้งนั้นมันกระแสวงจรมันพลาด แต่ถ้าเราเจริญวิปัสสนามาศึกษาเรื่องปรมัตถธรรมความจริงแล้ว เวลานั่งคือกายนั่งที่เป็นทุกข์คือกายทุกข์เห็นไหมมันถอนคำว่าเราออกไป เวลาเดินคือกายเดินแต่ละก้าวแต่ละก้าวไม่ใช่เราเดินคือกาย เดินนานๆมันก็เป็นทุกข์ที่เป็นทุกข์คือกายทุกข์มันไม่ถูกกับเรานี่ถอนแล้ว เวลายืนยืนคือกายยืนนานๆก็เป็นทุกข์ที่เป็นทุกข์คือกายไม่ใช่เรา ที่นอนคือกายไม่ใช่เรานอนนอนนานๆมันก็เป็นทุกข์ที่เป็นทุกข์ไม่ใช่เราทุกข์กายทุกข์ นี่ที่บอกว่าพระธรรมคำสอนเป็นความอัศจรรย์ เป็นนิยานิกธรรมนำผู้ปฏิบัติออกจากกองทุกข์ได้จริง คำว่าออกจากกองทุกข์ก็คือออกจากตัวอุปาทาน ไม่ได้เข้าไปยึดไปเกาะว่ากายเป็นเรา ไม่ได้เข้าไปยึดไปถือว่าจิตเป็นเรา แต่ให้มีสติตามดูรู้ทันสภาพความจริงรูปก็ดีนามก็ดีที่เป็นไป เป็นเรื่องของเหตุปัจจัยทั้งนั้น เมื่อปัญญามันเห็นว่ารูปก็ดีนามก็ดีมันมีแต่ทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้น มีแต่ทุกข์เท่านั้นเป็นไปนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิด นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับ ปัญญาที่มาตามดูรู้เห็นตามความเป็นจริงเนี่ยเขาเรียกว่าเจริญวิปัสสนา เขาเรียกว่าโยนิโสมนสิการถูก คือกำหนดถูก เมื่อกำหนดถูกมันมาจากอะไรการกำหนดถูกเนี่ย ก็อาศัยการฟังถูก ที่เรียกว่าสุตตวาอริยสาวกที่เรียกว่าอริยสาวกเพราะ สามารถแห่งการสดับธรรมสดับธรรมว่ารูปังอนิจจัง เวทนาอนิจจาเป็นต้นว่ารูปไม่เที่ยงนามไม่เที่ยงเนี่ย นั่นคือฟังถูก แล้วเราก็ไปปฏิบัติตามไปเห็นรูปเป็นทุกข์นามเป็นทุกข์ โอ้มันอยู่ได้เพราะความเปลี่ยนแปลง ถ้าเรารู้ธรรมชาติว่ามันเป็นอย่างนี้ เมื่อธรรมะมันเกิดขึ้นเราจะได้วางใจได้ใจไม่เป็นทุกข์ คนที่เป็นทุกข์คือคนไม่ได้รู้จักวิธีการวางใจ ถ้าเรารู้จักวิธีวางใจใจของเราก็จะไม่เป็นทุกข์นะใจของเราก็จะไม่กระวนกระวาย นี่ก็เรียกว่าปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมมันก็ต้องทำให้จิตใจของเราผ่องใส ทำให้จิตใจของเรานั้นปราศจากธุลีคือกิเลส แต่เราก็ต้องอาศัยความเพียรนะปฏิบัติธรรมวันเดียวนะมันไม่บรรลุเป้าหมายหรอก ต้องปฏิบัติแล้วปฏิบัติอีก มีดอีโต้ที่เรารับมันก็ต้องรับบ่อยๆรับครั้งเดียวมันไม่คมต้องรับบ่อยๆการฟังก็เหมือนกันนะญาติโยมนะอย่าเบื่อการฟังฟังฟังแล้วฟังอีก วันนี้ไม่เข้าใจฟังวันต่อไปประเดี๋ยวก็เข้าใจ การทำความเข้าใจถูกในรูปในนามว่ารูปมันไม่เที่ยง แต่ละขณะแต่ละขณะ แม้จะมีสัญญาเป็นตัวนำมันก็เป็นสัญญาที่ถูก กรรมสกตาสัมมาทิฏฐิ ความเห็นถูกที่เกิดขึ้นจากการศึกษามาดี เมื่อทำความเข้าใจถูกนานๆปัญญามันเสพคุ้น เวลาเห็นความเปลี่ยนแปลงของรูปก็ดีนามก็ดี มันจะเกิดความเบื่อหน่ายคลายความกำหนัดยินดีในสิ่งนั้น นี่เป็นการประพฤติธรรม ประพฤติธรรมนำสุข ว่าเหตุให้เข้าถึงธรรมเหตุให้บรรลุธรรมเนี่ย เราก็ต้องอาศัยสังเกตระลึกรู้บางคนก็โอ้ปฏิบัติธรรมแล้วฟุ้งนะอาที่จริงแล้วก็อุปสรรคของผู้ปฏิบัติธรรมจริงๆความฟุ้งนะถ้าเป็นผู้ใหม่ไม่เข้าใจเรื่องสภาพความจริง ไม่ใช่ว่าปฏิบัติและทำให้ความฟุ้งหายต้องเข้าใจด้วย วิปัสสนาเนี่ยแปลว่าเห็นแจ้ง ความฟุ้งนะมันเป็นนามธรรมชนิดหนึ่งมันเกิดขึ้นเพราะได้เหตุปัจจัย เมื่อความฟุ้งมันเกิดขึ้นก็ให้รู้ว่าโอ้นี่มันเป็นธรรมะมันไม่ใช่เรา มันเป็นนามธรรมชนิดหนึ่ง การเข้าถึงธรรมก็คือรู้สภาพความจริง อุปมาเปรียบเทียบเหมือนเราเห็นก้อนน้ำแข็ง ธรรมดาน้ำแข็งมันก็เกิดจากน้ำ เอาไปใส่ที่เย็นจัดเขาเรียกช่องฟิตมันก็เลยกลายเป็นก้อนน้ำแข็งขึ้นมา ธรรมดาของก้อนน้ำแข็งเนี่ย มันจะเกิดขึ้นจากเหตุปัจจัยคืออุณหภูมิมันได้ส่วน น้ำมันจึงเกาะตัวเลยแข็งตัว แต่อย่าลืมว่าธาตุแท้ของน้ำแข็ง ถ้าเราเอาไปไว้กลางแจ้งไม่นานน้ำแข็งก็จะละลายกลายเป็นน้ำเมื่อน้ำแข็งละลายกลายเป็นน้ำเราก็จะไม่ไปทุกข์กับน้ำที่มันละลายไปเพราะเรารู้ตั้งแต่ต้นว่ามันต้องเป็นอย่างนั้น เอวังพหุลังสาวเกวิเนสุอนุสาสนีพหุลาปวัตตินะ พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนเหล่าพระภิกษุสงฆ์สาวกส่วนมากอย่างนี้ว่ารูปังอนิจจังนะมีรูปไม่เที่ยงเป็นต้น เมื่อเห็นไม่เที่ยงเนืองๆมันก็จะเบื่อหน่ายในรูปในนามนั้น เมื่อเบื่อหน่ายใจก็คลายกำหนัดนิพพิทาวิราคะ วิมุตติใจก็เลยละเลยวาง ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ก็เลยนำเหตุให้เข้าถึงโลกุตตรธรรม มองดูเวลาหมดแล้วญาติโยมเอาไว้ติดตามในตอนต่อไปนะ วันนี้รายการอภิธรรมนำสุขหมดเวลาแล้วญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาภาพผู้บรรยาย ต้องจากลาสาธุชนไปเพียงแค่นี้ขอความผาสุกความสวัสดีความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนผู้สดับรับฟังและผู้สนับสนุนรายการโดยทั่วถึงกันจงทุกท่านขอเจริญพร